ถ้าหนูกันใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวก็ไม่ดื้อนะเก็บต้องทำเด็กคู่กันอ่ะห้ามตีกันก็พังนะ ยินเลยค่ะ เปลี่ยนก่อนเลยก็นี่ก็ดู เลย นั่นนั่นละลา ฮาเลเซบายลาลาลานี่ มันนั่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 น นั่นนั่นทุกคือทุกคือทุกคือทุกเบยทำมาทำมา นั่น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  นั่นนั่น นั่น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  นั่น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  นั่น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  นั่น นั่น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  นั่นนั่น นั่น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  นั่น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  นั่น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  จังจังจบนะครับจัง จัง ครับ
นาริตะ
อะไร
นาริตะถ่ายคลิปให้ป้าหน่อยสิคะลูก
หายแล้ว
ถ่ายไหมค่ะ
ป้าพี่น้องขอเจ็บแขว ก็จะ
เป็นอย่างคือเจ็บแขว
ป่วย ปวดก็เดินไม่ได้
เป็นอย่างคือจะเดินมาได้
ปวดขา
เป็นอย่างคือปวดขา
มันนั่งมาประเดก
เอ้า
ข้าประเดก
กินปลาแดกบ่
ข้า
ปวดแขวอยู่บ่
เอา
ปวดแขวอยู่บ่
นี่คือสาอี
มีผู้สาวมีผู้บ่าวหรอบ่คะ ฮะ มีผู้บ่าวหรอบ่คะ นาริตะ
อะไร
นาริตะมีผู้บ่าวหรอบ่
มีแล้ว ผู้บ่าวมานาริตะด้วย
ผู้บ่าวชื่อว่าอะไรน่ะ
เมื่อกี้หนูขับรถซาเล้งผู้บ่าวพูดกับนาตา
ผู้บ่าวถามว่ายังไงนะ
หาบ้านไปเล่นที่บ้าน
เหรอ
ที่บ้านกับเดเอล
เออ ลิตา
แล้วก็
ขับซาเล้งผู้บ่าวเอื้อนใส่เหรอ
ค่ะ
เออเอื้อนใส่ลิตาแล้วลิตายิ้มไหมล่ะ
ไม่ยิ้มค่ะ
ยิ้มยังไงคะ
ไม่ยิ้มมัน
ไม่ยิ้มลิตาเขินเหรอ
คือ
ไหนเขินยังไงเขินนะเขินยังไง
ไม่เคยไม่มันอ่ะ
เขินยังไงคะ ลูกสาวเขิน
หอมคนแน่
ลิตาวันนี้มากับใครคะ
ใครจะไปเก็บสตรอเบอรี่ล่ะ ใครเก็บสตรอเบอรี่ยกมือขึ้น ยุยนี่ตาจะไปเก็บสตรอเบอรี่เหรอ ไม่เก็บสตรอเบอรี่เหรอลูก
ได้
นี่
เขาโฮมร้ายแล้ว
เก่งจังเลย ว่าใครเหมือนน้องเกียวเลยอ่ะ คือเหมือนน้องอุ้ยโอ้ยไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยเพียงเพียงเพียง เพียงไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ย
หัวส้นกับลูกหัวส้นกับลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงเป่า มาลุงเป่าลุงเป่าลุงเป่า เพียง ตกใจ ตกใจไปเลยอุ้ยเหมือนน้องเกียวเลยลูกนะดูเหมือนน้องเกียวเลย โอ้ลุงโอ้ลุงขอโทษนะลูกนะลุงขอโทษนะ
หัวส้นกันละบาดลุงกับหลาน
ให้ลุงเป่าลุงเป่าตรงไหนตรงไหนให้ลุงเป่า เพียงหายยัง เออหายแล้วเนาะหายแล้วนะลูกนะ นี่ไงลุงดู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  หายแล้วหายแล้วหายแล้ว